ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมคุณครูทวีขาวผ่องในนามคณะทำงาน พรรคจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับในนามพรรคประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นคณะทำงานของจังหวัดนะครับวันนี้เรามาที่ สำนักงานพรรคประชาชน อยู่ที่อำเภอสมเด็จนะครับวันนี้เราพาคณะกรรมการระดับจังหวัด มาคัดเลือกผู้สมัครสทนะครับ มีคนมาสมัครอยู่หนึ่งอำเภอนะครับจำนวนสิบสองคนเราได้รับการสัมภาษณ์ไปแล้วเรียบร้อยซึ่งอำเภอร่องคำเรามีแนวคิดว่าจะทำเป็นโมเดล ในการปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับวันนี้ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะคณะกรรมการทั้งเจ็ดท่านเป็นคณะกรรมการสรรหาต้องกราบขอบคุณคณะทำงานทั้งหมดโดยเฉพาะประธานท่านสุรัตน์ภูชมชื่น ทุกท่านมีความประทับใจ ในการให้สัมภาษณ์ของผู้สมัครสทเป็นอย่างยิ่งเพราะทีมนี้มีการสื่อสารที่ยอดเยี่ยมซึ่งผู้สมัคร นายกเทศมนตรีเราได้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่คราวที่แล้ว ที่ผ่านมาได้ทางพรรคได้เคาะเรียบร้อยแล้วณวันนี้ก็จะส่งรายชื่อทั้งหมดสิบสองท่านโดยสรุปรวมส่งให้พรรคเพื่อเคาะลงสมัครในนามพรรคประชาชนเทศบาลร่องคำทั้งทีมนะครับ คณะทำงานทุกท่านมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเทศบาลร่องคำจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทางที่ดีขึ้นและเป็นแบบอย่างเป็นโมเดลของพรรคประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ให้จงได้และลำดับต่อไปเราจะสมัคร ทีมงานท้องถิ่นระดับอบตพร้อมทั้งสอบตทั่วจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าท่านใดที่เห็นคลิปนี้มีความประสงค์ที่จะร่วมงานกับพรรคประชาชนเรียนเชิญทุกท่านสมัครโดยเข้ามาที่เพจพรรคก้าวไกลจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับหรือติดต่อผู้ประสานงานของคณะกรรมการพรรคประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ซึ่งมีแฝงตัวอยู่ทุกอำเภออย่างไรก็ตามเราก็จะไปในสื่อสารในทางโซเชียลเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้รับทราบข่าวสารและเรามาเดินทางมาด้วยกันข้อสำคัญทั้งหมดทั้งมวลผู้ที่จะสมัครเป็นนายกอบตหรือสมัครสอบตหรือตำแหน่งต่างๆที่พรรคจะจัดขึ้นนะครับทุกท่านต้องเป็นสมาชิกพรรคอย่างไรแล้วถ้าหากท่านประสงค์จะสมาสมัครสมาชิกพรรคท่านก็ไปที่เพจพรรคก้าวไกลจังหวัดกาฬสินธุ์เราจะปักลิงก์ไว้ที่นั่นท่านสามารถเข้าไปสมัครออนไลน์ได้ท่านมาเป็นเจ้าของพรรคร่วมกันมาเปลี่ยนแปลงการปกครองระดับประเทศไทยไปด้วยกันมาเปลี่ยนแปลงการปกครองระดับท้องถิ่นไปด้วยกันระดับจังหวัดไปด้วยกันค่าสมัครสมาชิกเพียงคนละห้าสิบบาทหากว่าท่านต้องการที่จะมีบัตรประจำตัวของสมาชิกพรรคก็สมัครหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหรือท่านจะต้องการสมัครสมาชิกตลอดชีพซึ่งมีค่าสมัครตั้งแต่ห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท สองพัน บาทเป็นลำดับนะครับท่านเข้าไปศึกษาดูได้อย่างไรก็ตามพรรคประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์ยินดีที่จะพบปะกับพี่น้องเพื่อขยายมวลสมาชิกให้มากขึ้นและ สร้างอุดมการณ์พวกเราร่วมกันเพื่อนำอุดมการณ์ที่เรามีเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเปลี่ยนแปลงท้องถิ่นเปลี่ยนแปลงระดับจังหวัดให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมทุกคนเท่าเทียมทุกคนเท่ากันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันพรรคประชาชนจังหวัดกาฬสินธุ์กราบขอบพระคุณครับ